อาจารย์คะ วิทยาลัยอาจารย์มีปัญหาเรื่องการออกกลางคันไหมคะ ดิฉันนารีเดชสุภา จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชการ วันนี้เสนอหัวข้อวิจัย ผลการช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อลดปัญหาการออกกลางคันของนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีการศึกษา 2565 วิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชการกรุงเทพ ประเภทวิจัยสถาบัน ปัญหาการออกกลางคันถือเป็นปัญหาสำคัญของทุกสถานศึกษา ซึ่งวิทยาลัยดุสิตพณิชการก็เช่นกัน มีนักเรียนที่ออกกลางคันเป็นจำนวนมาก ปัญหาดังกล่าวทำให้ผู้วิจัยในฐานะฝ่ายติดตามการศึกษามีหน้าที่ดูแลแก้ไข เพื่อลดปัญหาการออกกลางคัน โดยถือเป็นพันธกิจหลักของวิทยาลัยที่สอดคล้องกับแนวทางของการจัดการศึกษาของอาชีวศึกษาที่ต้องการลดจำนวนผู้เรียนออกกลางคัน ฝ่ายติดตามผลการศึกษาได้จัดกิจกรรมช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล ผ่านครูที่ปรึกษาที่ให้คำปรึกษาและแก้ปัญหาผู้เรียนในด้านต่างๆ ประกอบด้วยด้านการเรียน ด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว ซึ่งได้รับข้อมูลโดยการสัมภาษณ์นักเรียนเป็นรายบุคคล ทางฝ่ายติดตามผลการศึกษาได้เก็บรวบรวมข้อมูล พร้อมทำสรุปเป็นงานวิจัยฉบับนี้ เพื่อใช้ในการวางแผนช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม เพื่อลดปัญหาการออกกลางคันของนักเรียนในปีการศึกษา 2565 สอดคล้องกับแนวทางการจัดการศึกษาของต้นสังกัด วัตถุประสงค์ในการวิจัยข้อ 1 เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล ข้อ 2 เพื่อลดจำนวนการออกกลางคันของนักเรียนวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชการกรุงเทพ กรอบแนวความคิดในการวิจัย ตัวแปรต้น การช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล ตัวแปรตามจำนวนนักเรียนที่ออกกลางคันลดลงในปีการศึกษา 2565 ประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็คือนักเรียนระดับ ปวช 1 ถึง ปวช 3 จำนวน 648 คน มีอาจารย์ที่ปรึกษาและผู้ปกครองที่ร่วมทำวิจัยด้วย กลุ่มตัวอย่างโดยวิธีการแบบสุ่มเจาะจง โดยมีครูประจำชั้น 24 คน นักเรียน 134 คน และผู้ปกครอง 134 คน รวมทั้งหมด 292 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยก็คือแบบสอบถามช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อลดปัญหาการออกกลางคันของวิทยาลัยอาชีวศึกษาดุสิตพณิชการแบ่งเป็น 2 ตอน ตอนที่ 1 แบบสอบถามเรื่องการช่วยเหลือผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อลดปัญหาการออกกลางคัน ตอนที่ 2 แบบสอบถามปลายเปิด เพื่อแสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ จากรูปภาพกิจกรรมดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียน เมื่อเราวางแผนแล้วนะคะ ในการที่เราจะพบนักเรียนเป็นรายบุคคล เมื่อพบนักเรียนเป็นรายบุคคลแล้วเราสอบถามว่านักเรียนมีปัญหาอะไร เช่น ด้านการเรียน ด้านการเงิน หรือว่าด้านครอบครัว ถ้าด้านการเรียนเราก็มาดูว่านักเรียนอ่อนวิชาอะไร ส่วนด้านการเงินเราก็ต้องมาดูว่านักเรียนมีปัญหาเช่น ไม่มีเงินมาโรงเรียน ไม่มีอาหารกลางวัน วิไลเรามีทุนสำหรับนักเรียนที่มีปัญหาการขาดแคลนแม้กระทั่งอาหารกลางวัน แล้วถ้ามีปัญหาครอบครัว เราก็ขออนุญาตเพื่อจะไปเยี่ยมที่บ้าน เพื่อจะคุยกับครอบครัวของเขาว่าเขามีปัญหาอะไรที่ให้เราช่วยเหลือได้ โดยฝ่ายติดตามจะติดตามนักเรียนที่มีปัญหาเหล่านี้เพื่อแก้ปัญหานักเรียนต่อไป ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นการเปรียบเทียบระหว่างปีการศึกษา 2564 และปีการศึกษา 2565 โดยปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนออกกลางคันจำนวน 78 คน คิดเป็นร้อยละ 9.93 และของนักเรียนทั้งหมด และในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนออกกลางคันจำนวน 62 คน คิดเป็นร้อยละ 9.52 ของนักเรียนทั้งหมด ผลการเปรียบเทียบข้อมูล มีจำนวนนักเรียนออกกลางคัน มีจำนวนลดลง 16 คน คิดเป็นร้อยละ 20.51 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลโดยภาพรวมอยู่ในระดับมาก โดยมีรายด้านที่มากที่สุดก็คือการคัดกรองนักเรียน และการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล สรุปผลการวิจัย ข้อ 1 จำนวนนักเรียนที่ออกกลางคันในปีการศึกษา 2565 ลดลงจากปีการศึกษา 2564 จำนวน 16 คน และผลจากการช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายด้าน ในภาพรวมอยู่ในระดับมากคือ 4.44 ข้อเสนอแนะสถานศึกษาควรพิจารณาช่องทางต่างๆ เพื่อติดต่อระหว่างครูที่ปรึกษานักเรียนผู้ปกครองให้ได้เร็วที่สุดเพื่อแก้ปัญหาการออกกลางคัน ข้อเสนอแนะเพื่อทำวิจัยในครั้งต่อไป ข้อ 1 ควรทำการศึกษาวิจัยอย่างต่อเนื่อง โดยทำการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกชั้นปีเพื่อลดปัญหาการออกกลางคัน 2. ควรสอบถามวิทยาลัยอื่นเกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาดังกล่าว ผลกระทบที่เกิดขึ้นจำนวนนักเรียนที่ลาออกกลางคันลดลง ผู้ปกครองให้ความไว้วางใจสถานศึกษา และมีวิธีการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนให้ลาออกกลางคันลดลง ขอบคุณค่ะ